ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และอาจารย์ทุกๆท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายଦାนกเขาใหญ่นะครับผมกับด้านหลังครับผมจานเอ็มครับผม
ครับ
วันนี้จานเอ็มพามาตาม ตัวหมายครับผมซึ่งบริเวณนี้มี อ่าสามกุกนะครับผม สามกุกอยู่หนึ่งตัวแล้วก็สามกุกเสียงกลางแล้วก็ คู่อ่างตลอดเสียงกลางเหมือนเหมือนกันครับผม ซึ่งจานเอ็มเคยมาแล้วครับบริเวณนี้ แต่ไม่รู้ว่า จะเหนียวจัดหรือเปล่านะครับ ต้องเอาไอ้สองลองดูครับผม เช้าๆครับไม้แรกครับผม ซึ่ง บริเวณในพวก สามกุกหรือว่านกเสียงใหญ่ๆที่ผ่านๆมานี่คือ คนละหมายคนละจุดนะครับผม แต่นกมันเยอะครับผมตัวหมายเลยมีเยอะ เมื่อกี้ได้ยินสองกุก เสียงเสียงใหญ่ครับผมเสียงขันพอนะครับอยู่ใกล้ๆครับผม อย่างน้อยๆมีตัวดีๆเนี่ยสามตัวแล้วครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันเอาเจ้าสองขึ้น มาดูกันครับว่า ตัวหมายสามตัวเนี่ย จะเก็บได้หรือเปล่าครับผม ไปติดตามกันครับผม นกเขาไฟครับผมปิดคิวครับผม กระโดดตีก่อน หนานวลเลยครับผม เดี๋ยวปล่อยไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูทำเลของหมายนี้นะครับ เมื่อกี้มาครับได้ยินเสียงใหญ่ ขันอยู่บนต้นต้นมะพร้าวแล้วครับหนึ่งตัวครับผมของดีแล้วครับ แล้วนี่ครับบริเวณเป็นป่านะครับผมป่าใหญ่เลย ซึ่งไม้แรกครับผมไม้แรกเอาใส่ต้นนู้น นกต่อกำลังขันโต้กับนกป่าที่อยู่บนกิ่งไม้ตายครับแต่นกเขาไฟดันมาจากไหนไม่รู้ครับชิงกระโดดก่อนครับผม ก็เลยอดตัวตรงนี้ไปแล้วก็ไม้สองครับผม ไม้สอง ไม้สองไปใส่ด้านนู้นครับเสาด้านนู้นนกป่าตัวคูอ่างหนุนอ่างนะครับผม บินมาจากต้นไม้ต้นนู้นครับ ต้นไม้ ที่อยู่ ใกล้ๆครับผม ซึ่งด้านหลังนี่จะเป็นป่าใหญ่นะครับผมหลังบ้านหลังนั้นเป็นป่าใหญ่เลย ซึ่งจะเชื่อมต่อกับถนนเส้นหลักอีกด้านหนึ่งครับผม ยิน
สามขุกยังไม่ได้ยิน มันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นน่ะ มันน่าจะบินออกไปฝั่งนู้นน่ะ
มันตรง
นกถ่ายขน
ติดเร็วเกิน
นก ถ่ายขนไม่ดีอะดูดิ
เฮ้ยสองแต้มแล้ว
ฮะพี่สองแต้มแล้วเหรอ
เออปล่อยไปแล้วหนึ่งแต้มเขาไฟ
<laughs> เฮ้ย
ไอตัวที่ผมบอกไหมดูดูไหมตัวเนี้ย ไอที่ล่อนไปล่อนมาปะ
อุ้ยตัว
แต่สร้อยคอที่ผมได้สร้อยคอเบียร์แตกละเอียดเหลือ เลยไม่รู้แม่งเสียงอะไร
เนี่ยดูดิมันหัวมันไม่ชอบเนี่ย
นี่ครับผม
ไปเปิดเทสลำโพงดู
แต้มที่ยี่สิบ
มันมีนกไหมวะเปิด
ของเจ้าสองครับผม นี่ครับผม นกตัวนี้มีคูอ่างนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยสามคำแล้ว แต่พอดี มันคูแล้วหยุดเป็นช่วงๆครับผมมีหนุนอ่างนะครับผมหนุนอ่างคารม นับปีกสวยเลยครับผม แล้วก็มีเซียนสอด้วยครับเนี่ยเซียนสอ
เช้าอย่างเงี้ยต้องรีบเก็บแต้ม
โอ้
สายมา
ไม่นก
แจ่มครับผมแ
นก
ผมไม่ค่อยเก็บหรอกนก
ต่ แต่เสียดายไอ้
ไม่ดี
ฮะ
คูอ่างตลอดกับสามกุก
นกมันไม่ค่อยเล่นมันถ่ายขน
ยังไม่ได้ยินเสียงครับผมวันนี้ครับผมเพราะว่า แดดยังไม่ออกครับอากาศไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ก็เลยยังไม่ได้ยิน แต่อาจารย์เอ็มบอกว่าตรงนี้นะครับผมมีสามกุก สามกุกหนึ่งตัวคูอ่างตลอดหนึ่งตัวแล้วก็จะมีตัวคูอ่างไม่ตลอดก็คือตัวนี้ครับผม ไอ้สองทำได้ครับผมซึ่งไอ้นกพวกนี้จานเอ็มยังเอาไม่ได้ครับผมแต่วันนี้ไอ้สอง ทำได้ครับผม
ว่าจะใส่ต่อ
โอ้ยแจ่มครับผม
ทีนกหาย
เดี๋ยวตัว ตัวคูอ่างคูอ่างหนูนางเสียงเล็ก คูอ่าง ประมาณสองสามคำนะครับผม เดี๋ยวแต้มนี้ ต้องปล่อยนะครับผมนี่ครับ ปากปากเขา ปากเขาบิดครับผมปากเขาเบี้ยวนี่ครับ ดูปากครับ โอ้โห ไม่น่าเลยครับผม นกตูดเหลืองสวยเลยครับผมแต่ยังไงก็ ไม่เอาครับผมปล่อยเขา กลับที่เดิมครับ แม่สวยๆเลยครับผมดูสร้อยคอครับผมเนี่ยครับ ปากเขาครับผม อ่ะ แล้ว เวลาเขาคนอื่นเขามาต่อก็อย่ามาติดเขาอีกนะเข้าใจไหมเอาไปปล่อยที่เดิมครับผมไปเลย อ่าไปแล้วครับผม ครับที่เดิมครับ นกดีครับผมแต่พิการไม่เอาครับผม